ถึงสิเกิดบานหนอกขอกหน้าบานปลาขาดอนบล่ำรุวยเป็นแสนเป็นล้านคือเพิน่นแต่ว่าเฮามีวัดมีว่ามีคู่บาอาจารย์มีผีมีหนองที่หักศีลหักธรรมเฮามีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถือเห็นตรงตามคำสอนพระพุทธเจ้ายางหน่อยหน่อยในเสือว่าบาปมีบุญมีชาติหนาชาติก่อนนรกสวรรค์นี่เฮ็ดดีก็ยอมได้รับผลดี เหตุสัวก็ยอมได้รับผลสัวพระพุทธศาสนาสอนเรื่องเหตุเรื่องปัจจัยเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีวานผืชดจากไดก็ได้ผลจางสันผลอนซ่อนเจ้าของพูมใจใน่เจ้าของเมนสิเกิดบานหนอกคอกหน้าถูกหยากปากมองบอร่บรลำบวรบรวยบ่สวยบ่งามแต่เขามีโอกาสได้เขาว,วัดได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมเป็นผูปบประมาทได้ยินเสียงปากเสียงเบาของครูบาอาจารย์ น่อมนำลงสู่การประพฤติปฏิบัติซ้ำหนี่เขากับพ่อแห้งะในยุงเป็นบุญแหละนเนี่เกิดปีติเกิดความอิ่มใจแล้วก็ตั้งตนในความประประมาณอีกอันนี้หมายถึงบุญเฮ็ดปับ๊บก็เกิดความสุขใจอิ่มใจปับ๊บ ขันเห็ดเรื่อยๆเห็ดบ่อยๆเห็ดดูดูจิตนึกตั้งแต่ถึงคุณงามความดีบัดเจ็บบัดป่วยบัดไข่บัดหนาวบัดสิลมสิตไตนิมิตที่มันดีมันงามนำพผ้าดวงจิตดับปุ๊บไปสู่สุขติขันมันเห็ดดูดูอันนี้หมายถึงดีเน่ให้ท่านรักษาศีลเจริญภาวนาเลี่ยงพอเลี่ยงแม่ เขาวัดเขาว่าสางนามท่อบุญมีจิตเอื้อเฟื่อเกื้อกูลหันมันเห็ดดูดูใบยๆจิตมันเที่ยวทางนี่ดูเหมอหรอมันก็ง่ายต่อการสิเกิดสิ่งเหล่านี้ในการจูงจิตไปโซโซคติดับปุ๊บก็บไปโซสวรรค์